ยบร้อยสำหรับการรอคอยนะคะ สิ้นสุดรวมรอการ์ดอะไรใด ๆ ก็ประมาณ 11 เดือนครึ่ง สวัสดีค่ะทุกคน essie จากช่อง The Siamese นะคะ ตอนนี้เอสได้มาอยู่ที่สวีเดนแล้วนะ มาด้วยวีซ่าอะไรนั้นวันนี้เอสก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์กับทุกคนกันนะคะ ในการขอวีซ่าอยู่อาศัย คนไทยส่วนมากเรียก UT ชื่อเต็มมันก็คือ Uppehålls- och arbetstillstånd ตามนี้เนาะ เผื่อถ้า pronounce ไม่ถูกยังไงเดี๋ยวฉันฟังนะคะ 1 2 3
Uppehålls- och arbetstillstånd.
นั่นแหละ เอสขอวีซ่าตัวนี้เพื่อที่จะย้ายมาอยู่กับแฟนนั่นเอง หรือตอนนี้เป็นคู่หมั้นเอสแล้วเนาะเริ่มต้นก่อนอื่นเลยนะคะเอสรู้จักกับแฟนมาประมาณ 4 ปีครึ่ง หลังจากหมั้นกันเราก็เลยคิดว่าโอเคเดี๋ยวเราจะมายื่นวีซ่าเพื่ออยู่ด้วยกันเอสพอจะทราบมาบ้างแล้วแหละ เพราะว่าได้เข้าไปศึกษายัง Facebook Group นะ ได้เจอกับกลุ่มที่ชื่อว่าวีซ่าสวีเดนนะ ได้ไปส่องอยู่พักใหญ่ๆเลยทีเดียวเนาะ ก็เลยได้คำตอบที่ตัวเองข้องใจมานะว่าสวีเดนไม่มีวีซ่าคู่หมั้นนะคะ เหมือนหลายๆประเทศที่ต้องแต่งงานกัน ไม่มีวีซ่าแต่งงาน ในเมื่อเราคิดที่จะย้ายไปนั้นก็คือให้เราขอวีซ่าอยู่อาศัยไปเลยเนาะ ซึ่งไม่ว่าจะสมรสจดทะเบียนกันหรือไม่ หรือว่าแค่เป็น sambo case ซึ่ง เขาเรียกอะไรอะ cohabitation ใช่ไหม แค่อยู่กินกันและอยู่กินกัน แค่อยู่ด้วยกันแล้วก็พิสูจน์ความสัมพันธ์ได้ก็สามารถที่จะขอวีซ่าตัวนี้ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องแต่งงานจดทะเบียนเนาะ ก่อนที่เราจะขอวีซ่านี้ได้นั้น เราจะต้องมีคุณสมบัติอะไรแบบไหนบ้าง จริงๆเขาก็ไม่ได้กำหนดหรอกเนาะว่ามันจำเป็นจะต้องแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แต่สำหรับ SS มองว่าอย่างน้อยคุณควรจะเจอกัน ต่ำๆหนึ่งครั้ง เพราะว่าการที่คุยกันขนาดแค่เราขอวีซ่าเยี่ยมอะแล้วเราจะขอมาประเทศสวีเดนอย่างเงี้ยเราไม่เคยเจอตัวจริงกันอะยังขอไม่ผ่านเลยเพราะไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องเคยมาสวีเดนหรือเปล่า ไม่เคยมาสวีเดนก็ได้ ก็สามารถขอ sambo วีซ่าตัวนี้ได้นะคะ เพียงแค่เราเคยเจอกันครั้งหนึ่งเนาะบางทีอาจจะมีเจอกันที่ไทย หรือว่าจะเจอกันที่ประเทศอื่นประเทศที่ 3 ที่ไม่ใช่สวีเดนก็สามารถขอวีซ่ากันได้ค่ะว่าสำหรับเอสอะเอสอยากให้ทุกลองมาสวีเดนก่อนมาวีเที่ยวก็ได้นะคะ มันเราไม่มีภาพในหัวถูกไหมเราก็ยังคิดว่าเฮ้ยไปเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ทุกคนมาที่นี่ดูว่าเราจะอยู่ได้หรือเปล่าเมืองที่เราจะมาอยู่อ่ะมันจะฟิตกับไลฟ์สไตล์เราหรือเปล่าเอสบอกตรงๆเลยนะสำหรับเอสอะเอสไม่ชอบอากาศที่นี่มากๆ ถ้าไม่ติดว่า คบกับแฟนมาก็นานแล้วอ่ะ4 ปีกว่าแล้วอ่ะมันต้องย้ายเรามันบินไปบินกลับมา6 รอบแล้วอ่ะมันก็ต้อง ต้องเริ่มแล้วแหละก็เลยจำเป็นต้องมาแต่ถามว่าเลือกได้ก็คงจะอยากอยู่ไทยเนาะวีซ่าตัวนี้ถ้าเรารู้ตัวเร็วอะมันก็ดีเหมือนกันนะจะได้ยื่นตั้งไว้เลยเพราะว่าบางคนอะบางเคสอะใช้เวลารอวีซ่าตัวนี้นานมากๆไม่มี specific time บ่งบอกว่า within how many months that you're gonna get it ไม่ได้บอกเลยว่าต้องใช้เวลาเท่าไหร่ภายในเท่าไหร่อะไรเงี้ยแค่เป็นเหมือน estimate time ว่าจะใช้เวลาประมาณนี้นะแต่เราไม่การันตีนะคะที่ส่วนมากจะขอวีซ่าพวกนี้ได้เนาะหนึ่งก็คือเป็นคู่สมรสสองก็คือเป็น cohabitation partner นะคะเป็น sambo ที่อยู่ด้วยกันเป็นแฟนกันนั่นเองนะคะก็จะมีเคสที่แบบว่าลูกติดตามแม่ ก็คือบางทีแม่อาจจะมาก่อนแล้วก็ลูกก็ตามแม่มาอะไรอย่างนี้พอเราตัดสินใจได้แล้วว่าเราอ่ะจะย้ายมาอยู่ที่นี่ใช่ไหมเราก็เตรียมเอกสารแล้วก็ทำการจะยื่นวีซ่าวิธีที่หนึ่งเลยก็คือยื่นตรงกับสถานทูตสวีเดนเลยที่กรุงเทพเนาะข้อดีก็คือเราจะได้ทราบวันสัมภาษณ์เลยแต่ว่าเอสไม่ได้ทำแบบนี้เนาะเอสสะดวกแบบที่2เพราะเอสไม่ได้เป็นคนกรุงเทพนะคะ แบบที่2ก็คือแบบยื่นออนไลน์ค่ะก็คือยื่นผ่านเว็บไซต์ของ Migrationsverket ได้เลยนะคะทำตามขั้นตอนไปเรื่อยๆมีข้อมูลค่อนข้างเยอะแหละเอาจริงๆกรอกค่อนข้างเยอะมากก็จะมีถามว่า
ยื่นแบบไหนยื่นใหม่หรือต่อปีมี resident ที่ประเทศอื่นไหมมีญาติพี่น้องไหมมีลูกไหมมีแฟนอะไรที่ติดพันกันอยู่ไหม personal data ก็จะมี citizenship สัญชาติอะไรนามสกุลอะไรชื่ออะไรมีชื่อก่อนหน้าไหมเคยเปลี่ยนชื่อไหมมีชื่อกลางไหมเกิดวันที่อะไรอายุเท่าไหร่เพศอะไรสถานะสมรสโสดไหมแต่งงานไหมมีให้แนบนะไปลองโสดไปเนาะแล้วก็เกิดที่จังหวัดอะไรเกิดที่ประเทศอะไรล่าสุดมีสัญชาติอะไรเคยยื่นมาก่อนหน้านี้ไหมเป็นอะไรกับผู้รับรองอ่ะเป็นแฟนพ่อแม่เป็นครอบครัวเคยเจอกันหรือยังมีแผนจะอยู่ด้วยกันไหมเคยอยู่ด้วยกันมาก่อนแบบอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวมาก่อนหรือเปล่าเคยมาสวีเดนไหมให้อธิบายว่ามากี่ครั้งมายังไงบ้างอธิบายเยอะมากเลยแล้วก็ส่วนพ่อแม่ของเราก็จะมีโอเคมีพ่อแม่ parent one นะผู้ปกครองคนที่หนึ่งอะไรเงี้ยก็จะใส่พ่อไปคนสองก็จะใส่แม่ไปก็ถามข้อมูลว่าพ่อเราวันเกิดพ่อเราแต่งงานไหมผู้หญิงผู้ชายมีลูกกี่คนอะไรเงี้ยอยู่กับเราหรือเปล่าแต่งงานไหมหรือกำลังมีแฟนอะไรกับใครคนอื่นก่อนหน้านี้หรือตอนนี้ที่ไทยหรือเปล่า background เป็นยังไงอธิบายถามเยอะมาก
แต่ถ้าเป็นไฟล์เอกสารสำหรับคนที่ยื่นออนไลน์จะพูดแค่ในเคสออนไลน์นะเพราะว่ายื่นออนไลน์ใช้แค่2ตัวก็คือ copy passport ของตัวเองเอสแนบ copy passport ของแฟนไปด้วยแล้วก็ใบรับรองโสดทุกคนคะใบรับรองโสดทุกคนสามารถไปขอได้ที่ทำการอำเภอ ในอำเภอที่ตัวเองมีชื่อทะเบียนบ้านอยู่เนาะแนะนำให้ตัวเองโทรไปนะคะเพราะว่าถ้าไม่โทรอ่ะบางทีเขาไม่อยู่วันนั้นจะไปยื่นไปถึงปุ๊บอ้าวผู้ว่าไม่ว่างเซ็นเพราะผู้ว่าเซ็นให้อย่างเดียวเท่านั้นคนอื่นเซ็นไม่ได้นะคะก็โทรไปก่อนแล้วก็จะได้ถามเขาด้วยว่าจะต้องใช้พยานกี่คนแล้วก็ต้องใช้ใครบ้างเหมือนอำเภอของเอสอะคือให้ใช้ผู้ปกครอง1คนแล้วก็ให้ไปเพื่อนที่รู้จักกันมานาน1คนนะเป็นตัวการันตีว่าเราไม่เคยได้จดทะเบียนอะไรใดๆเรายังโสดสนิทกิ๊ก อยู่ตอนนี้ ทุกวันนี้ใบรับรองโสดอะสามารถขอเป็น 2 ภาษาได้แล้วทั้งเป็นแบบภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยอยากจะบอกว่าเอสโง่ด้วยนะเอสไม่ชอบเรื่องนี้จริงๆอะเอสไปขอใบรับรองโสดตอนมกราปี 20 โควิดยังไม่มาตอนนั้นอะเขาก็ถามเอสด้วยนะว่าน้องจะเอาเวอร์ชันภาษาอังกฤษไหมคะนี่ก็บอกไม่เป็นไรค่ะเอาเวอร์ชันภาษาไทยค่ะเพราะว่าเขาจะต้องรับรองกงสุลค่ะเดี๋ยวหนูจะต้องเอาไปแปลแล้วก็รับรองกงสุลนะคะที่จริงอะถ้าเอาเวอร์ชันอังกฤษและไทยเสียเบ็ดเสร็จรวมกัน110 บาทไม่จ้าทุกคนรู้ไหมว่าทำไมเอสอะไปแปลแล้วรับรองกงสุลอะคือจ่ายไปอีก900อะทุกคนขอทั้งเป็น2เวอร์ชันนะคะสามารถได้เลยไม่ต้องไปแปลแล้วแล้วก็ไม่ต้องรับรองกงสุลแล้วนะคะว่ามันมีตาครุฑอยู่แล้วเอกสารที่เหลือเรารอเขา request มาทีหลังก็ได้หรือเราจะเมลไปให้เขาทีหลังก็ได้หรือใครสะดวกจะแนบเลยก็ได้เอสเป็นเคสที่แบบฉันอยากมีระบุวันว่าฉันยื่นเร็วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็เลยแนบไปแค่นั้นก่อนเท่าที่มันจำเป็นที่ต้องโชว์นะตอนนั้นก่อนพาสปอร์ตเราจะต้องมีอายุเหลือขั้นต่ำ2 ปีว่าถ้าเหลือน้อยกว่าเนี่ยเราอาจจะต้องทำพาสปอร์ตใหม่ในทีหลังแล้วไม่ก็ได้ไม่ถึง2 ปีบางทีเรารอเป็น10 เดือน15 เดือน1 ปีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราได้ไม่ครบ2 ปีมันไม่คุ้มหรือเปล่าพอเราทำการ apply เสร็จเรียบร้อยมันก็จะมีเมลไปหาแฟนเรานะคะว่าเธอมีคนแอบอ้างว่าเขาอ่ะจะย้ายมาอยู่กับเธอเธอทราบเรื่องหรือเปล่าแฟนเราแล้วก็จะทำการเข้าไป login เพื่อตอบเนาะว่าโอเครับทราบเมลที่2นะคะก็จะเป็นเมลให้แฟนตอบยื่นเอกสารพวกเหมือนการเงินของแฟนที่ยื่นไปตอนนั้นก็จะมีสลิปเงินเดือน3 เดือนนะคะมี contract งานนะคะแล้วก็มี apartment contract การสำหรับใครที่มีบ้านเช่าบ้านก็เป็นสัญญาเช่าบ้านสัญญาซื้อขายบ้านแนะนำว่าที่พักต้องเป็นชื่อ supporter ต้องเป็นชื่อแฟนเรานะคะต่อให้มีตังค์ในบัญชีอะไรเท่าไหร่แต่ถ้าไม่ได้มีชื่อบ้านของตัวเองเนี่ยไม่ผ่านนะต้องทำให้เป็นชื่อตัวเองก่อนมีสัญญาเรียบร้อยนะคะเขาจะเน้นเรื่องที่อยู่แล้วก็เรื่องค่าใช้จ่ายอะไรวะเรื่อง income แล้วก็งานที่แน่นอนนะคะแฟนก็ต้องมานั่งกรอกเอกสารที่มีคำถามเหมือนที่เรากรอกไปเป๊ะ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 เลยแต่เป็นภาษา Swedish ก็นั่งกรอกกันไปเพราะว่าเอสรู้อยู่แล้วว่ามันต้องเป็นแบบนี้เอสก็เลย save ไฟล์แอปพลิเคชันของเอสเอาไว้ใช่ไหมแล้วเราก็ทำด้วยกันพร้อมกัน2คนอะเนาะเอสก็นั่งบอกว่าเอ้ยเอสตอบแบบนี้นะเธอตอบให้คล้ายๆกันนะคือมันไม่ได้เป็นการ fake หรือเปล่าแต่เราเป็น partner กันเราอยู่ด้วยกันนะเราก็เตรียมกันเนาะมันมีเคสที่ตอบไม่ตรงกันแล้ววีซ่าปฏิเสธก็มีนะเพราะฉะนั้นทุกคนอะ prepare ตัวเองนะคะเรียบร้อยหลังจากนั้นก็รอค่ะก็ plan ว่าจะบินมาสวีเดนเดือนเมษาพฤษภามิถุนากลับไปกรกฎาแฟนก็กะว่าจะกลับไปพร้อมกันเนาะแล้วก็เผื่อแฟนกลับไปแล้วปุ๊บไปอยู่กับเราสักเดือนแฟนกลับมาวีซ่าเราอาจจะผ่านเราอาจจะได้กลับมาพร้อมกันอะไรเงี้ยเรา plan กันไว้ว่าแบบนี้แต่ก็นั่นแหละ โควิดมาสวีเดนปิด ยุโรปปิด บินไม่ได้ วันที่ 4 กรกฎาคมเขามีประกาศว่าโอเค ตอนนี้มันจะมี list อยู่ 11 ประเทศนะ ตอนนั้นที่สามารถเข้าสวีเดนได้ หนึ่งในนั้นก็มีไทยด้วย เพราะฉะนั้นต้องขอวีใหม่นะ คือมันต้องไปแล้วอะเพราะว่ามัน 7 เดือนแล้วเราขอวีซ่าไป 6 เดือน ระหว่างนั้นอะเอสส่งเมลไปเดือนละครั้งเป็นการตามเคสนะคะ ถามโอเคเธอเคสฉันอยู่ตรงไหนแล้วก็ได้คำตอบประมาณว่ารอนะคะ รอ รอตอนนี้อยู่ในคิวแค่กูอยู่ในคิวแค่กูอยู่ในคิวแค่กูอยู่ในคิวเหมือนแผ่นค้างเลย ประมาณกรกฎาเราก็ได้เมลตอบกลับมาจากอุปซอลาแล้วเราคิดใจว่าเธอเคสเราน่าจะตอบอุปซอลาแน่เลย เพราะว่ามีเมลตอบจากอุปซอลาด้วย I trust in my gut. I think it's Uppsala. เธอฉันได้ข่าวมาว่าอุปซอลาเขาทำงานช้านะ แล้วเราตอบอุปซอลาเราต้องช้าแน่เลยเธออะไรเงี้ยวีซ่าซ้อนระหว่างที่เรารอ UT กดตอนนี้ณวันนี้ที่คุยอยู่นะ ปี 2020 2021 นะ ยังไม่เปลี่ยนเนาะ คือ you can temporarily visit Sweden within 90 days เพราะฉะนั้นน่ะเราไม่สามารถขอวีซ่า 6 เดือนวีซ้อนได้แล้ว อย่าพยายาม overstay <laughs> อย่าทำร้ายช่วงเวลาการรอของตัวเองเลย ดวงดีได้ดวงร้ายเสียอะเอาง่ายๆโอเค บินมาสวีเดนช่วงวันที่ 15 สิงหา ไม่มีข่าวใด ๆ เลย เมลไปถามหนหนึ่งเขาก็บอกว่าเคสก็อยู่อุปซอลานะ แต่ว่ายังไม่มีคนอยู่ไม่มีคนดูเคสก็อยู่ในคิวเราก็เลยแบบว่า นั่นไง อุปซอลาจริงๆด้วย ช้าแน่ ช้าแน่ๆเลย คนดูแลเคสก็ไม่มี 3 เดือนไม่มีข่าวใดๆเลยเอสก็เลือกที่จะกลับนะเอสไม่ต่อโอเคเรากลับไปไทย เรามีข้อตกลงกันเองว่าโอเค ฉันจะกลับมาอีกทีตอนฉันย้ายแฟนบอกเอาเลย รอบก่อนเราไม่เจอกัน7เดือนเรายังอยู่กันได้เลย ช่วงนั้นมันมีเรื่องโควิดอยู่ยังกลับไทยลำบากเข้าโรงแรมกักตัวทำเรื่องขอใบ COE ลำบากมาก แต่ยอมกลับเพราะว่าเอสไม่อยากให้มันกระทบ กับเคส UT ของเรา มันมีเคสที่แบบบางคนใช้ตัวนี้เป็นข้ออ้าง ฉันจะรอวีซ่าที่นี่ ค่ากักตัวแพง อย่าทำอะไรให้มันเสี่ยงกับตัวเองเลยดีกว่า เอสจะทำในส่วนของเอสให้ดีที่ถูก ให้ดีที่สุด และถูกต้องที่สุด คือรวมแบบเสร็จอะไรแล้วค่าตั๋วค่านู่นนี่นั่นอะไรอะประมาณ50,000ได้อะเออ ก็เสียดายเงินนะ เราอยากได้uppehållstillstånd แล้วอะอยากมาอยู่ด้วยกันแล้ว เราไม่อยากเสี่ยงแล้ว ก็กลับไทยค่ะ กลับวันที่ 12 พฤศจิกายนติดอยู่ใน quarantine เอสกักตัวได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งมั้ง อีเมลมาวันที่ 23 พฤศจิกา 2020 เป็นเมลขอเอกสารเพิ่มจากเอสและมีคำถามให้ตอบ มีชื่อผู้ดูแลเคสเรียบร้อย ดีใจมากในรอบ 8 เดือนครึ่งที่ถามไปทุกเดือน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 ไม่มีอะไรเลย บางคนอาจจะบอกคุณว่าส่งเอกสารเยอะๆสิเธอเนี่ยเธอถามเขาทุกเดือนเลยเธอถามเขาทุกอาทิตย์เลย มันเกิดได้สองแง่สองมุม ส่งเอกสารไปเยอะๆเขาไม่สนเขาก็ไม่สนอ่ะ ถามไปทุกเดือน ถ้าบางคนเขารำคาญเขาตัดสินให้ดี แต่บางคนถามไปเยอะมากๆๆเจอคนแบบฉันหมั่นไส้ฉันไม่ตัดสินให้ out of control ทุกอย่างเลย เรามันขึ้นอยู่กับคนดูแลเคสและเมืองมันขึ้นอยู่กับอะไรหลายอย่างที่เราไม่สามารถเดาได้ เขาก็ถามด้วยนะว่า where are you right now เออตอนนี้เธออยู่ที่ไหน เราก็บอกเราอยู่ไทยแปลว่าบางคนบางเคสบางที่อะถ้าเวลาเราอยู่ที่สวีเดนอะเขาจะไม่จับเคสเรามาดู มันก็มีบางคนที่เขาจับเคสเรามาดูเขาไม่ได้ถามเนาะคือนั่นแหละเราก็บอกว่าดวงอะเอสก็ส่งสแตมป์มาอัปเดตให้เขาเนาะแฟนมาได้จดหมายซึ่งจดหมายเนี่ยจริงๆพิมพ์ออกมาเป็นวันเดียวกันเลยการขอเอกสารเพิ่ม แฟนเอสได้ตอบ T04 เป็นจดหมายขอเอกสารเกี่ยวกับที่อยู่และรายได้ แฟนส่งเป็นนางส่งทุกอย่างเลยนะส่งแม้กระทั่งใบขับขี่นางเขาขอเลยนะ ฉันขอดู statement ฉันขอดูสลิปเงินเดือนเธอ ฉันขอดู job contract เธอสัญญาจ้างงานระยะยาว ฉันขอดูสัญญาเช่าบ้านเธออ่ะฉันขอดู เท่าที่รู้มีประมาณ 4 4 4 อย่างที่เป็นแบบ important มาก ๆ เลย แฟนถามว่าเธอทำไงดีอะเออใน account ฉันอะฉันโชว์ได้นะ ฉันไม่มายแต่มันมีขึ้นว่าแบบจ่ายค่า Xbox อะคือแฟนเป็นคนเล่นเกม แล้วก็บอกเฮ้ยไม่มายหรือเปล่า เพราะว่า เขากำหนดไว้ว่าหลังจากหักค่าเช่าบ้านหรือค่าอะไรอย่างเงี้ย ค่าจำเป็นที่เราจ่ายผ่อนรถอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็มีเหลือประมาณ 8,000 กว่าๆก็คือผ่านเกณฑ์แล้วเราว่าเงินเดือนเธอไม่น่าจะมีปัญหาก็เลย โอเค เราไม่ได้กังวลเรื่องนั้นแฟนส่งไอ้นี่รถไปด้วยนะหนังสือรถว่าฉันมีรถนะเออแล้วก็มีใบขับขี่เรียบร้อยส่งมาทำไมไม่รู้นางจะส่งแบบเอาเลยเอาไปเลยเอาไปเลยอยากได้อะไรเอาไปเลยเอาไปหมดเลยนะคะ ตอนเราได้จดหมายเราได้จากอุปซอลาแต่เวลาเราส่งเอกสารเราส่งไปให้อูเหมียวเนาะมันเป็นเหมือนเมืองสแกนเอกสารอะหลังจากนั้นก็ เงียบไปพักน่าจะเป็น 2 อาทิตย์หลังจากนั้นเนาะเอสก็ได้เป็นเมล ให้คุณทำการติดต่อสถานทูตสวีเดนประจำประเทศไทยเพื่อทำการจองวันสัมภาษณ์จ้า ส่งอีเมลไปนะคะ แล้วก็บอกว่าเอสอะสะดวกวันอังคาร แล้ววันที่1มันเป็นวันอังคารคือไม่ทันแล้วไง แล้วก็เลยบอกเขาว่าสะดวกวันอังคารนะเขาก็เลย book ให้เป็นวันอังคารถัดไป ซึ่งเป็นวันที่ 8 ธันวาคมนะคะ โดนสัมภาษณ์อยู่นานเลยค่ะ แต่ว่าเอสว่าเตรียมตัวดีมากๆเลยทิปในการเตรียมตัวสัมภาษณ์ของเอสอะคือ estimated I don't think you can call estimated เราว่าคำถามที่เราน่าจะโดนถามเอส list มาเป็นข้อๆเลย แล้วก็ใส่คำตอบสีเทาไว้นะเราก็นั่งเออนั่งอ่านนั่งทำความเข้าใจเอออย่างนี้อย่างนั้นให้มันตรงกับที่เรากรอกตอนเราสมัคร เพราะว่าคำถามส่วนมากมาจากตรงนั้นหมดเลย ทีนี้ก็เลยให้แฟนช่วยเธอไหนส่งไปส่งไฟล์ไปให้แฟนเธอถามฉันซิแล้วฉันจะตอบสมมุติเธอเป็นเจ้าหน้าที่ แล้วก็ฉันก็เป็นคนตอบอย่างเงี้ยเธอถามมาเดี๋ยวฉันจะตอบ มันก็เลยทำให้พอถึงเวลาไปสัมภาษณ์อ่ะมันก็flow มากๆ เดี๋ยวเรื่องโดนสัมภาษณ์อะไรบ้างประสบการณ์สัมภาษณ์เดี๋ยวจะทำคลิปแยกไว้ดีกว่าเนาะเออโอเคตัดภาพมาหลังสัมภาษณ์เสร็จนะคะ ฟาดไป2ชั่วโมง <laughs> มาประมาณ1สัปดาห์นะคะ ตอนนั้นมีคนมาแชร์ Facebook ว่าเคสเขาผ่านแล้ว ซึ่งเอจะเห็นเขาโพสต์อยู่เคสเขาตอบอุปซอล่าเหมือนเอสเลย เขายื่นก่อนเอสประมาณ3วันเองอะยื่นออนไลน์เหมือนกันเลย ยื่นก่อนเอสประมาณ3วัน เขาผ่านแล้วทั้งที่เขาสัมภาษณ์หลังเราด้วยอะเราก็เลยแบบ ไรวะ ก็มีบทวีน <laughs> ขึ้นมาอีกนิดนึงก็วีนใส่แฟนไปอีกนิดก็คิดว่าโอเค ฉันจะยื่นตัดสิน เพราะว่าถ้าคุณรอเกิน6เดือนแล้วคุณผ่านทุกพิธีกรรมมาแล้ว คุณมีสิทธิ์ที่จะยื่นขอตัดสินเคสได้ แต่ว่าก็นั่นแหละเขาสามารถปฏิเสธที่จะไม่ตัดสินเคสให้คุณได้ ไม่ได้ปฏิเสธเคสคุณนะ แต่ปฏิเสธที่จะฉันไม่ตัดสินให้คุณอะคุณต้องรออะแบบนั้นก็ได้ เราก็เลยคิดว่าเราจะยื่น ก็หลังจากนั้นเอสก็ทำส่งเมลก่อนส่งเมลไปถามว่าเธอเคสฉันถึงไหนแล้วอ่ะฉันอยู่นี้ฉันทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะ แล้วเขาก็ส่งมาว่านี่เธอมันก็มีประมาณ4 step นะเธอ มันก็บางของเธออาจจะแบบเนี่ยหนึ่งนะ มันก็มี step นี้ใช่ไหม ถ้าเธอทำทุกอย่างเสร็จแล้วอะของเธออาจจะอยู่ step ที่ มีเขาเรียกอะไร authorities คนอื่นเขาช่วยตัดสินอยู่อะไรเงี้ย และหลังจากนั้นไม่นานค่ะ สรุปคือหลังจากสัมภาษณ์2สัปดาห์นะคะ วันนี้วันที่ 21 ธันวาไม่ใช่วันที่พูดนะ แต่วันที่ 21 ธันวา คือเอสอะในวันนั้นอะที่เมลไปถามมันบอกว่า เนี่ยเธอคือชาน่าanniversary กับแฟนวันที่ 24อะเราอยากอยู่ด้วยกันมากเลยอะเธอคือ มันจะดีเนาะถ้ามันจะเป็นของขวัญวันคริสต์มาสของเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เคสตัดสินวันที่ 21 ธันวาก่อนวันครบรอบวันมั่นเรา3วันขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณไม่ได้เพราะยังไม่รู้ว่ายังไม่ผ่านตอนนั้นตื่นเต้นมากเลยแล้วคือให้แฟนโทรก็คือเขาปิดแล้ว เราก็ต้องรอโทรวันที่ 22 นะคะ ตอนนั้นโทรไปที่ สถานทูตนะคะสวีเดนประจำประเทศไทยถือสายนานมาก แล้วก็เราสามารถโทรได้แค่ช่วงบ่ายโมงครึ่งจนถึงบ่ายสามเนาะก็ลุ้นว่ามันจะผ่านไหมเธอมันจะผ่านหรือเปล่าทำไมมันเร็วจังเลยอะทำไมเรารอมาแบบ8 เดือน 9 เดือนแล้วไม่ผ่านแล้วทุกสิ่งมาเสร็จใน1เดือนสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ผ่านเนี่ยเลยมันจะผ่านหรือเปล่าเธอ ลุ้นจังเลยอะไรอย่างเงี้ยคือใจตั้งต่อมๆมากโทรไปปุ๊บสรุปผลก็คือผ่านจ้าตอนนี้วีซ่าผ่านแล้วรอการ์ดประมาณ4สัปดาห์ค่ะ โล่งอะโล่งคือมันเคยจำได้ลางๆว่าเรารอนะแล้วมันหงุดหงิดใจมากแต่พอวีซ่าผ่านเท่านั้นน่ะทุกคน มันโล่งเรียบร้อยสำหรับการรอคอยนะคะสิ้นสุดรวมรอการ์ดอะไรใดๆก็ประมาณ11เดือนครึ่งโอเคเอสให้ละกัน1ปีเต็มตามที่เอสคาดเอาไว้ว่ามันจะประมาณนี้นะไม่น่าเลยอะบางทีเซนโลแรงหรือเปล่าเราน่าจะแบบเฮ้ยเราจะได้ภายใน6เดือนอะไรเงี้ยตอนนั้นเอสบอกว่าเชื่อสิฉันน่าจะบินตอนกุมภาแล้วซึ่งเราได้บินตอนกุมภาจริงๆแล้วย้ายตอนกุมภาจริงๆตลกปากตัวเองมากเลยจะเป็นสาลิกาลิ้นทองเป็นสาลิกาลิ้นทองรู้งี้บอกเอ้ยชาวเฮสจะผ่าน3เดือน เอสหวังว่าวิดีโอนี้อาจจะนะจะมีประโยชน์กับใครบ้างนะคะเอสอาจจะไม่ได้ list อะไรหรือขาดอะไรในบางส่วนนะก็ หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะหรือไม่ก็ถือว่าฟังคลายเครียดนะคะทุกคนเป็นการแชร์ประสบการณ์กันเนาะขอบคุณที่รับชมวิดีโอกันมาถึงตอนสุดท้ายของวิดีโอนี้นะคะแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามถ้าสนใจนะก็ฝากกดติดตามนะคะแต่ว่าถ้าใครไม่แบบว่าเอ้ยไม่ใช่สไตล์ฉันก็ไม่เป็นไรนะคะขอบคุณที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้นะหรือว่ามาดูคลิปอื่นก็ได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ